ก็สี่ของคนดียวตัวท่านเองนะครับกลับไปก็ที่โชคลาภกลับไปอีกสี่วันเลยนะสี่วันยกนะใครแต่ต้องการก็มีบางอิน่ดนได้นะครับตอนนี้ร้านเปิดแล้วนะครับร้านเปิดแล้วพี่หนุ่มก็จะพูดถึงหมดนี้แหละนะครับก็มีว่าเอาแฟนเดินทางมาให้ไข่เนี่เรื่องจริงนะผมไม่พูดเล่นเขบอกกับไข่ว่าเนี่ยสวย ซื้อทั้งหมดเลยครับทุกท่านมาอยู่วัาทางผมเนี่ยส่ายจนงมีกีตั๋ะป่องนะฮะลอยมาแปดห้าห้ามันเยอะนี่ฮะติดมาละาใครไปแล้วเอจะเป็นชีบาบี นนให้แม่เให้แม่ให้แม่แล้วแม่ให้แม่ยังได้กนอีกอ๋อเห็นแบงค์ยี่ห็แบ่สิให้เลยรีบเลยาหมดด้แบงค์ปกติจะได้แบงค์เลยไนสองมือสองมอทำยังไงสองมือทำยังไงสวยองมือสองมืทำยังไงเป็นสอทำยังไงลูก เห็นเห็นบอกเขาเซลฟี่ได้แหลอครับพี่เมื่อกี้เนี้ยก็เรีกว่านี่นึ่งปนนังีลงมีงลงมีังลงลงมาแม่ม่โอเคโอเคสวยกดเลยเนี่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 ยางโอม่ม่ อ๋อก็นั่งนิ่งเลยนะพี่นั่งเงียบนั่งนิ่งเลยยกบขึ้นลงเฉยเย็บเฉยเไหนไม่หนุ่ยไหนเย็บนุ่ยขึ้นเลยหนูยกไหนหนุ่ยหนุยเอ๋อก็ตื่นนะพี่เนาะไม่คุ้นไม่เคยคุ้นนี่ลอ๋อก็เซลฟี่ก็ไม่หันมาเลยพี่เขาเห็นกล้องไม่ได้เลยบอกเขาเห็นกล้องไม่ได้เลยนะพี่ ก่อนจะนี่ตัวนี้อันนี้ยังไม่ค่อยนี่สองมือทำไงหน้องมือนเตอมืาน้เตไปซื้อนมนั่งลงสองมือคว้ด้วยเอาทีละมือนั่งลงไหนมือขวามือขวาอยู่ไหนไม่เอาที่ละมือขอชอบัตค์ด้วยโอ้ตาย้ลว

ได้นลเลขอะไรอ่ะเลขสองศูนยน้องนี่เลขจากมีมี่คพี่มมี่ชอบกล้องเห็นกล้องไม่ได้เลยชับตังด้วยเอาเวลาเวลาจะตังตังไปซื้อขนมเวลาเวลาจะเอากล้องออกขายน้องเขาอ่ะก็เล่นจองจะเล่นกล้องเลยใช่ไหมฮะเห็นบอกชอบชอบเห็นเงินไม่ได้เหมือนกันเป็นไรครับ เอาตังค์ไปซื้อขนมเขาจะขอเงินไปซื้อสนุมเขา๋อครับน้องชื่ออะไรครับมี่มี่ครับสี่ขวบกว่าสี่ขวบกว่านะครับครับพี่ขอบคุณครับครับครับ